เอามาตลาดงัวเด้อนะครับ เดี๋ยวใส่ น้องไม้นะครับ อยากเป็นพิธีกรสนามนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นพาไปถามราคางัว คือบ่คือแล้วยังเบิ่งเอานะครับ พร้อมแล้วบ่
พร้อมค่ะ
พร้อมจักเปอร์เซ็นต์
50 50พาไปถามงัวตัวนี้ด้วยค่ะ งัวราคาจะบาทค่ะ
24,500
เพศ
แม่
อยากจะพาเบิงรอบๆงัวด้วยค่ะ สูงกากาประมาณ130ค่ะ เพศเมียสีแดงเหลืองทองบ่คะ
บ่
มีตำหนิอหยังบ่
บ่มี
ตัวปะนี่อ่ะตัวไม่นี่
ตัวแน่ตัวพ่อค้าตัวแน่บ่ตัวแน่086 041 3967
086-041-3967อยู่บ้านยังคะ
หน้าบัว
ตำบล
ตากแดด
อำเภอ
ตะการ
จังหวัด
อุบล
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้จะพามาเบิ่งราคางัวขุนด้วยค่ะกับเถ้าแก่ งัวเป็นงัวขุนบ่ค่ะ
แม่นครับเป็นงัวขุนวัวเลี้ยงเรานี่ล่ะ เลี้ยงอาหารครับผม
อ๋อ
คุณมาจากเดือนนี่
คุณจักเดือนค่ะนี่
ถ้าส่ำนี่ขุนอยู่4 เดือนครับ
4 เดือนอ๋อ
แม่นครับผมขุน4 เดือน
ถามราคานะ
ราคาจักบาทค่ะ
ตอนนี้เอามาขายดำราคาลงอยู่ที่ 45,000 ครับ
อ๋อบ่มีตำหนิแม่นบ่คะ
บ่ครับตอนนี้งัวเราเอาเข้าโรงเชือดอยู่แล้ว
อ๋อ
บ่ตำหนิบ่เกี่ยวว่าแต่เนื้อมันดีเพราะว่าเราเลี้ยงเอาเนื้อเอาคุณภาพมัน
อ๋อคุณเอาเนื้อ
แม่นครับผม
บ่ได้ขายแบบอันนี้
บ่ เราบ่ได้ขายสวยงาม
ตัวนี้ราคาประมาณเท่าใดคะ
ตัวนี้เอามาขายอยู่ 42,000 ครับผม
คุณ3 เดือนคือกันบ่คะ
แม่นครับตัวนี้ขุน3
อ๋อ
เดือนกว่า เต็มแล้วล่ะเพราะว่าอยู่บ้านธรรมดาก็ขายอยู่บ้านนั่นล่ะบ้านมื้อนี้เอามาเล่นตลาด มาซื้องัวสร้างนำแล้วก็เอางัวโครงเราเอางัวอ้วนเรามาขายนำ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ขายบ่ทันได้ก็เลยบ่ทันได้ไปซื้องัว
อ๋อยังบ่ได้ขายจักโตบ่คะ
ยังอยู่ครับยังบ่ทันได้ขาย
มาตลาดม่วนบ่คะ
มันก็ ม่วนบ่ล่ะมาขายของเนาะมันก็ได้พ้อลูกค้าใหม่ๆพ้อ แนวใหม่ๆมันแนวมันเป็นตาเบิ่ง งัวนี่นะเป็นตาเบิ่ง
งัวอ้วนงัวพี่เนาะ
<laughs> แม่นงัวอ้วนงัวจ่อยงัวขาวจั่งซี้งัวขาวก็เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่งกว่าวัวแดงเดะงัวขาว
ถ้าพี่น้องอยากได้งัวคุณก็ขอเบอร์ติดต่อเฮียนะคะ
ได้ครับผมถ้าไปซื้ออยู่บ้าน 092 ครับ 425 4332หรือติดต่อใน Facebook ก็ได้
ค่ะ
หัวฟูฟาร์มครับผมอยู่
หัวฟูฟาร์ม
แม่นครับอยู่ทางบันทอนบันทลาดเฮาพุ่นละ
อ๋อ
ไป search หาใน เข้าไปใน Google search หาก็พ้อ
เวลา search หาจะเจอหน้าตาหล่อๆแน่อยู่บ่คะ
แม่นครับแบบหล่อๆใสๆแบบนี้ล่ะหน้าเนียนๆแม่นครับแบบนี้เลย
อ๋อ มื้อนี้สิพามาถามงัวงามเด้อค่ะ สูงประมาณ140ได้
เออ
ก็อยากถามราคาค่ะว่าราคาเท่าใดประมาณเท่าใด
45 ราคาห้อง48,000
อ๋อแต่ว่าถ้าต่อก็ต่อได้ใช่ไหม
ต่อได้หลาย
อ๋อ สมมายังคะ
ย่าง
เป็นงัวแม่สาวหรือว่าได้ลูก
งัวแม่สาวก็ได้20 เดือน
อ๋อเป็นงัวแม่สาว เดี๋ยวหนูจะพาดูวนรอบงัวนะคะ อันนี้หน้า เอ้าไปแล้ว
เป็นหยังอ้าว
เบิ่งหน้าเบิ่งสีเบิ่งสะดือเบิ่งหยังแหน่
สีแล้วก็ สะดือแล้วก็นมงัวแม่สาวค่ะนี่ แล้วก็จะเป็น
หนูเห็นหยังหนูก็เว้าไปเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้าย โอเคเลย พี่ รวมๆโอเคค่ะดีมาก
งัวงามงัวงาม
งัวงามเลย สนใจติดต่อขอเบอร์พอหน่อยค่ะ
ติดต่อ 095
095
5099447
5099447
ตานสุม
อยู่ตาลสูงพออยู่ตาลสูง
ถ้าผู้ซื้อมาเว้าก็สิเว้ากันได้เสียค่ารถให้ได้อยู่
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
เอานี่แหละครับพิธีกรใหม่ล่องเบิงเพิ่นพาไปเบิงราคางัว กะคอมเมนต์มาว่าเป็นจังไดคือบ่ เป็นไหนความรู้สึกเฮา
ตื่นเต้นค่ะแบบได้เหมือนเป็นความท้าทายสนุกสนานแบบไปถามราคา ค่ะ
เป็นตะคืออยู่บ่
บ่คือ
Facebook อีหยังก่อ Facebook
SUNISA แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ POLPANA สุนิสาพลพนาภาษาอังกฤษค่ะ
ผู้ใดอยากติดตามก็ไปสะกดเอาลี่เบิ่งได้หลายรอบเอานะครับติดตามน้องไม้ได้นะครับคนมันค่ำปะโอห่วยฟายพุละมาก็พอเมื่อไรก็สิเปิดเทอม
ค่ะ วันที่8พฤษภาค่ะ
ขึ้นม.4
ม.3
สิขึ้นม.3 นะครับ ก็เอาฝากพี่น้องคอมเมนต์เด้อนะครับว่า คือบอผ่านบอนะครับเป็นกำลังใจขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
คนว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า ให้แต่ผัวว่าได้เมียนั่นอย่าติงคิง ตอนรับสู่ตลาดงัวนะครับว่ารินชำราบบรรยากาศ 8 ไรครับมื้อนี้ ล้นหลามกระแมนเสเหลือเกินครับผู้หลายแม่หลายครับ คนขายคนซื้อบรวนสวนเซียนครับตลาดหุ้น จักได้ขายบ่ได้ขายบ่ฮู้คือกันครับเดี๋ยวพาไปถามราคาเด้อ หลังจากฝนนำมาเมื่อคืนนะครับบรรยากาศสบายสบายนะครับมื้อนี้ งัวควายหลายยักหน่อยนะครับ หญ้าอ่อนเริ่มปงครับรวมถึงหน่อไม้อ่อนน้ำ อึ่งก็มีเบิดแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาครับ อึดแน่แต่เงินซื้อลืมเว้า งานได้ขายหลายโซ่กายกรรมกัน อันละความสามารถพิเศษสิซื้อก็ซื้อ มันขัดเอาใจเจ้าของว่าน่านขายหลาย ส่งได้เหรอผู้บาทนี่ เอาโอ้ยเราพับข้อเรียนบาทนี่ มันเฮ็ดเอาเองมันเด้อครับไม่เฮ็ดให้มันเด้ เอาโอ้ย โอ้ย มันเครียดน่านเด็กขายหลาย เปิดแม่โคมงามๆนะครับลูกแม่สีแจ่มๆครับ
แม่สมแล้วครับ3 เดือนประกันท้อง
ประกันแล้ว แม่ประกันท้องเด้อครับใบวะ
ใบ
แม่สมใบลูกนี่ดิ
ลูกกะลูกใบคือกัน
แต่ว่าใบบ่เหลือ
ลูกสติงเล่
เหลือบ่ใบ
เหลือครับ
ราคาหลายวันไหนแม่ลูก
แม่ลูก58ครับแยกก็ได้
58นะครับแม่ประกันสมนะครับเบิ่งลูกก่อนหางเงาๆเครื่องดำ ส่งครับ สะดือ แผงข้อหน้าตา สูงประมาณ110หน่อยๆครับแม่ประมาณ104ได้ครับ
ราคาแยกก็มีครับตัวนี้
ราคาแยกให้ลูกไปเท่าไหร่
ลูกเส้าหาครับแม่35
โอ้พ่อได้อยู่ได้ครับ มักเบิดเอาเบิดมักแยกเอาแยกครับ ส่งงามอยู่เด้อครับแม่มันก็ได้ ลูกออกนมแล้ว
ลูกออกแล้วครับยาล่ะ
ยานมแล้วนะครับ บ่เตะบ่หยังนะครับลูกหลอด ลูกงามดีนะครับ บ้านไหนน้อง
อำเภอตะการครับ
ขอเบอร์น้ำเด้อน้องเด้อ
0644906821ครับ
ส่งอยู่บ่
ส่งครับ
เอาพิจารณาเด้อโทรหาน้องเราอยากได้แยกคุยเอาครับหรืออยากได้ทั้งคู่ว่าเอาตาแม่เขาได้ก็
คู่ก็ได้ครับ แม่35,000ครับ
บักใหญ่เด้อครับแยกมาแล้วเป็นถือกสัมแม่มัน ประกันท้อง35,000ครับ บักงาม ผลงานก็มี แม่ลูกลูกภูครับบาทนี่
แม่พร้อมเสื่องครับ
ลูกบอนพร้อมแต่คน
พร้อมเจ้าของครับ
ราคาเด้ครับ
43
อยากได้43นะครับแม่ลูกลูกภู แม่พร้อมสมนะครับพึ่งขึ้นสูงประมาณ130บวกน้อยๆหนาๆได้ครับสีจำปาเครื่องดำ ตำนี้โบมี่ครับ
รับประกันทุกอย่าง
ลูกก็ใหญ่แล้วครับ อยากแยกก็คุยเอาลูกก็ใหญ่ละ อยู่บ้านได้
ประกัน
อยู่ตะการได้ครับ เอา มีอันเดียว ฝากเบอร์มานำได้ครับ
093ครับ 0749098
ส่งอยู่บ่
ส่ง100 โลครับ
แต่ราคาส่ง100 โลเนี่ยนะครับแม่ลูกอยากแยกก็คุยเอาครับลูกใหญ่
เอาวะ
เพี้ยนท่องปานมาคือเก่านะครับ
มาคือเก่า
โอ้ ย
หลังจากเปลี่ยนบุญมา
เอามันหนาส้นการปานกระทิ่งแดงเด้อเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเขาจะสิบ่เห็นงัวเฮา
มาจากตัว
มาสองนี่แหละเฮ้ย
เอาอีหน่อยก่อนนี่
อีน้อยนี่บ่ 28,500
285เอา
285โซดา
กลมใหญ่ได้บ่
ผมใหญ่โลด
แถมอยู่ว่าน้ำแข็ง
ซื้อกินเองโลดน้ำแข็งนั่น
โอ้ย
อย่าให้กูยากนำ
สูงประมาณ130กว่านะครับ285เครื่องดำ สีครับเนื้อโต
สีแรง
มันมีตำหนิเพื่อน
มองได้เฮ้ย
ท่องปานมาขายง่วงขายง่วงขายง่วงมีตำหนิเว้ย
เนี่ยได้อีก
นี่เด้นกขี่ใส่หลังมันนี่
โอ้ยก็ธรรมดานกมันบินมานี่มันจับสายไฟ
ขี่แม่นตายแท้ง่วงบักหลายหนึ่ง
ขี่ใส่ว่าแต่ว่าขี่ใส่หัวกู
อีเหย้านี่เด้อีเล่เหย้านี่
อียาวนี่ 37,000เฮ้ย
เล่อยู่บ่
บ่มามันเด้มัน
37ลูกผสมนะครับให้บิด
ลูกผสม
บามันผสมเล่นะครับเครื่องดำนะครับ
เครื่องดำ
เขาธรรมชาติครับว่าได้กุดได้หยังมันดอก
เขาธรรมชาติบ่ได้กูดดอก
สะดือ มาคือเหย้าเด้อเฮ้ย
ยาวแล้วเฮ้ย
ป๊าด
โหดได้ตัวนี้
เหย้าปานปลาขาว ความเหย้า ว่ากลัว มาสอง
เอา มาสามเลยเอาขายไปตัวหนึ่ง
โอ้ได้ค่า
เขาขายรูปบอกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
แสดงว่าได้ค่าตลาดแล้ว
ขาดทุนขาดทุนขาดทุน
ฮะ
ขายขาดทุนไปตัวหนึ่ง
ขาดทุนก็ขายไปเยอะนี่
ขาดทุนก็ขายตัวไหน ขายบุดีได้ก็ขาย
จักสิเฮ็ดให้หยังกันมาขายขาดทุนเฮ้ย
จัก
เศร้าซาไปหา เฮ็ดทานขาย
เดี๋ยวรอได้หน่อยเปิดเทอมก่อนเขาก็สิบ่ค่อยได้มาละ
บ่
คันมาก็สิมาแต่เสาร์อาทิตย์แหละวันพุธก็สิบ่ได้มา
ฝากเบอร์มาฝากเบอร์
เอาเบอร์เก่าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องเด้อ FC งัวแดงแรงฤทธิ์ เพื่อนผมมันน่ะ โดนๆมาพอกันทีนึง
เฮ้ยพออยู่เรื่อย
พออยู่เรื่อยอยู่หลังจากไปทำบุญมาแต่บุญบ่ส่งถามเพิ่นว่าบ่นอดคิวอยู่
เบอร์ยังเบอร์
เบอร์เก่า064 329 1474ครับ
ครับผม ตัวจะขายด่วนอยู่บ่
ขายแล้วเว้ยอ้าวอยากขายได้ยัง
นึกว่ามันปีใหม่ยังจะขาย
โอ้ยยังไงบัตรขั้นปานนะก็ได้ลูกแล้วเว้ยตัวหนึ่งเลย
หูบ่แม่น
ท้องวะนี่
ท้องประกัน 2 เดือนท้องแรก
จักเดือน ประกันให้แล้ววะ
ประกันท้องตัวท้องเรียบร้อย
โอ้ละใจแห้งแล้วประกันให้เลยมันใจแห้ง
ครับ
สูงมา130นะครับท้องแรกเครื่องดำ
32ครับผมวัดแล้ว
32ละวัดเรียบร้อย
ท้องแรก
ต้องเลือกดีดอกพ่อใหญ่นี่ งัวนะครับ
ลูกเป็นว่าไงลูกหูเป็นหูประกันหูให้น้ำครับ
ว่า
เอาไปบายบ่ได้ เอามาขึ้น
ถ้าไปละส้นนี่ เอามาคืนได้เลย
เอางัวไปรถ
ให้ซื้อ
ให้ไปรถ ปานนั้นเนี่ย
ประกันได้เลยครับเท่าไดก็
29,500
ประกันทอง295ครับ
แม่น เศร้า
อีกตัวหนึ่งเด้
อีกตัวนี้33,000ตัวนี้6 6-7 เดือนนะตัวนี้ใกล้ชีได้ออก
ประกันทองทั้งคู่ครับ 6-7 เดือนตัวนี้
ใกล้ชีได้กินน่อง
สูงนะครับตัวนี้เครื่องอม
สูง 141วัดแล้ว
เอา ทองอยู่ลูกเขาได้ล่ะ
ลูกฮุตตัน
ในท้องอ่ะ
999ออกแมนลูกสอง
ใบหลอดหุดตันครับในท้อง มาได้จักลูก
ว่าลูกสองในท้อง
สองในท้องเลยครับ
ตัวนี้จังท้องสาว
เบิดบ่บาดนี่
เบิดแล้วครับ
มีสองโตครับ
มีสองตัวครับผม
ลูกสองในท้อง7 เดือนหุดตันประกัน
ครับประกันท้อง
ตัวนี้ทับโตมาแม่สาวท้องแรก
2 เดือน
2 เดือนยังบ่ประกันนะครับ
ประกันครับตัวนี้ตัวเรียบร้อยประกันท้องตัวเรียบร้อย
โอ้ประกันอีกตรวจแล้ว เบอร์นำ
090ครับ
ครับ
2345329ครับว่าอยู่ตะการพืชผลมีรถส่งครับ
มันก็เวียนมาให้เจ้าจับดีแท้
มันมากเห็นคนจับเนาะมันหูเนาะ
บ่ มันหิวมามาวะ ซื้อข้าวกี้มันแหน่จากหมัด
ประมาณนั้น
เบอร์แล้วเนาะ
เบอร์เรียบ
มาแล้วครับตอนนี้งัวกำลังมา แม่บอกลงเครื่องมาใหม่เด้อนะครับเมืองขนมาแต่ญี่ปุ่นครับมาแต่ญี่ปุ่น งามงาม เครื่องดำหางปุยแน่ๆๆเอียง
พักผ่อน
ไว้นอนเท่าไหร่อยากได้
8,500ครับบ่มีหมื่น
88,000ยังบ่ขายครับ
บ่
8,500ครับ
ต่อรองได้
มันกินปลาดิบหรือกินข้าวบ้านเฮาหรือกินหญ้าทั่วไป
กินข้าวญี่ปุ่นนะครับ
กินข้าวญี่ปุ่นเด้อนะครับพวกชูชีพวกแซลมอนพวกหยังล่ะมันกิน
กินเบิดครับทั้งหัวอาหารทั้งหญ้าล่ะ
แม่ได้ครับ85นุ่มดำผู้นามีการโซ่หมุนโตโอ้โห
งัวมีมารยาทคุกเข้าสุดทาง
มารยาทดีขนาดเลย มาถ่ายมานี่มันด้านคุเข่ามาเลย
ถูกไหม
แน่ มาค่านี่อยากลองของนอก
พร้อมผสม
พร้อมผสมเด้อครับหน่อยๆก็ได้ เบอร์นี่ไอ้
0861443666ครับ
พร้อมส่ง เว็บลอยตั้งท่าแล้วครับใส่ท้ายรถไปส่งเลย 8,500ตะการบ่
ครับ
บ้านตะการพืชผลนะครับ หน่อยๆเด้อผู้ใดหา พัฒนาเอา สะดือยังมีเด้อนะครับ
ครบครับ
น่าจะเป็นให้บิด รู้จักจะมาให้บิดลูกผสมลูกผสมประกันแล้วว่าท้อง
บ่จักครับ
ประกันท้องครับท้อง 7 เดือน
จักเดือน ใบหยังครับ
ใบ KF31 ครับ
งัวประกันท้องนะครับเอกสารมี KF31 จักเดือนก็ได้
7 เดือนครับคลอดมิถุนาครับ
เอาพิจารณาตัวงัวครับนาโนก ลูกกระทบหูกำลังงามครับ เท่าไหร่ก็ห้องไว้
45,000ครับ
อยากได้45ได้ครับ สูงประมาณ140
วัดแล้ว143ครับ
143ไอ้ละวัดมานะครับ สีงามทรงดี ประกันทองนะครับทองแก่แล้ว เนื้อโต ดีครับบ่มีตำหนิดอก ทรงอยู่วะ
ส่งฟรี100 โลครับผม
พิกัดอยู่ไสครับ
พิกัดราศีสไลด์
เอาเบอร์มานำเด้อครับ
061 949 2111
ประกันทองครับ
ส่งฟรี100 โล
31ส่งฟรี100 โล ทองแก่แล้วเด้อครับ คุยเอาราคา
add เฟซ
ราคาห้องตามว่าราคาขายคุยเอา
add เฟซครับโจโจวัวสิงครับ
โจโจ้วัวซิ่งทักเฟซบุ๊กเพิ่นได้นะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวตัวเดียว
ครับ เลือดตัวเดียวครับ
บรรยากาศตลาดงัววารินครับแดดแดดจักหน่อยครับ นักเรียนปิดเทอมครับช่วงนี้ลูกในห้อยก็จะเลื่อนลอยตามครับ ทั้งอายทั้งน้อง นี่บ่งัว
ครับ
เอาเท่าไรบักละ
หมื่นพอดีครับหมื่นเป๊ะ
ตัวอยู่บ่อใดหม้อใด
ป.5ครับ
น้องอันนี้
นอนอยู่อนุบาล3ครับ
โอ้อยู่บ้านใด
อยู่บ้านโนนมะน้อยครับ
อำเภอใด
อำเภอ
อำเภอใดเฮ้ยนี่หลงอำเภออยู่จังหวัดใด
อำเภออะไร จังหวัดอุบลครับ
หลง อยู่อุบลครับนี่เด้อครับเอา10,000พ่อ หน่อยๆนะครับนี่
จบ
ส่วนแม่เมื่อตั้งแต่เช้าเมื่อพุ่น ว่าเอาเมื่อเลี้ยงถอยอย่าขาย <laughs> แม่สายขายครับลูกสายเลี้ยง เห็นเด้อครับมากับแม่แล้วนี่ แม่นี่ลูกสองครับนี่ ลูกภูเบิดนี่ <laughs> 10,000มายักโตกละ
มา3ตัวครับ
3-4 ตัว เหลือยักตัว เหลือตัวเดียวครับคอนนี่ ใช้เบอร์มานำเด้อบักลาเบอร์
0988475879ครับ
มักอยู่บ่
มาครับ
มักอยู่บ่มาขายงัว
มาครับ
นั่นพ่อใหญ่มาถามนะโทรหาลูกหลานเด้อครับปัญหายังไม่ได้ขาย
หมื่น
คำเนียมกันทลาล่มมาอยู่เด้อครับ บ่เห็นเราคือกันครับหรือเราบ่เห็นผมกับบ่ฮู้เขาจะพ้อกันนี่ ได้มาสองตัวครับมันควางเม็ดเผือกมา
ครับ <laughs>
เท่าใดดีอีเขานี่
ตัวนี้16,519 บาทครับ
ราคาก็คือบ้านคือเมืองเขาจักสิต่อจังไดดี มี19 บาทนำ นี่เด้อครับ งามอยู่ครับผัวหาง เบิ่งท้ายครับ มีหยังเสียงไว้ในหันอยู่บ่
บ่มีครับ ออกหมดแล้ว
จากแล้วมันเป็นโกนๆ
ไอ เกจนาออกหมดล่ะ
โอ้ <laughs> เขาจักหน่อยเด้อครับ แขวยังดี
ยังดีครับ
ขาดตะหยา
เต็มปาก แมนครับ
ขาดตะหยาไม่ยำครับสูงประมาณ130กว่า แม่งัวเด้อครับมักบ่ คุยเอาครับราคา ต้นนั้นเด้
ตัวนี้25,519 บาทเด้อครับ
โอ้ลง19 บาทคือกันครับ คือ บ่ได้คิดหยังดอกแต่ละมื้อนี่คิดแต่ราคางัวสิลงจักบาทดี ลง19เด้อครับมื้อนี้
ราคาถวายครับราคาถวายตัวนี้
สูงประมาณ135มีครับ สูงยาว ไล่จักหน่อยครับแต่หางบ่ดอก เครื่องดำเอา มักบ่ ส่งอยู่บ่
ตัวนี้ ส่งอยู่ครับถ้าบ่ใกล้แห้ง
ซ้ำได้ละบ่ใกล้
เอา50-60 โลนี่ได้ครับ
มาสองตัวได้ครับงัวเพิ่น งามอยู่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็โค้งๆจักหน่อยเอาไปขุนเอางัวขุน เบอร์น้ำไอ้
084-940-7942ครับ บ้านคำเนียมกันทราลม
มาสองตัวเลยมื้อนี้ เป็นได้ราคาช่วงนี้
ช่วงนี้
เขาคือว่ากำลังขึ้น
ครับขึ้นบ่ฮู้ครับแต่ผมขาดทุนนะ ตอนนี้เกือบก็ขาดหมดเลย
ฮะใส่
นี่เกือบบ่ยั่งเลยครับนี่บ่มีเสื้อขาดหมดเลย
เสื้อกระขาดหมดล่ะ
แม่ครับมุนอุ้ยปุ้ยล่ะ
ในกระตาบ ลุบลาย รถเนี่ยยังอยู่บ่รถ
แล้วครับรถยังอยู่อยู่ครับ
ต้องไปเสี่ยงไว้ข้างเฮือนอยู่บ่
แม่นครับ
ต้องรถก็ต้องเอาไปเสี่ยงไว้แล้วนะครับไฟแนนซ์โทรหลาย โอ้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีแห้งเด้อ แก่เด้อให้เป็นรัฐบาลแก่เด้ออย่าให้ตอนนี้ห้อยแก่ขวดหน่อยบ่ไหวเลย เท่าไหร่ล่ะแม่
24,000จ้าห้อง
เลือดสูงนะครับเลือด124ราคาห้องลูกผู้ แม่ครับ ไผ่กลางเครื่องดำสูงประมาณ130ครับ แขวยังเงาเด้อครับขาดตะหยา
ค่ะแม่นขาดน้ำเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยง
ฝ้าวเด้อฝ้าวเด้อราคาต่ำเหรอ
ลูกแรกนั่นแน่แต่ว่ามัน
จักหน่อยขึ้นเลยงัวนี่ บ้านไหนแม่
อยู่บ้านน้องคู่จ้า
น้องคู่วรินทร์ชำราบนะครับ
จ้า
เบอร์น้ำแม่เบอร์
062-619-5586
ลำปีบ่มีครับสวยงามโทรหาแม่แล้วเด้อให้เราส่งกับคุยเอา
ค่ะ
เท่าไรก่อนแล้วค่ะ
ฮะ
ราคาอะไรก่อน
24,000จ้ะห้อง
พ่อเอาแห้งเด้อกำลังมาครับราคา
ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงซื่อ
24ครับ บ่ขี้ลายครับ ลูกใหญ่ขึ้นมาขายแต่ลูกก็ได้เลยเครื่องเลยครับ เท่าไหร่ล่ะคุณนะ
เปิดไป24ครับตัวนี้
มาสองนี่บ่
ครับ
ต้นนี้เท่าไหร่
ราคาซ้ำกันครับ
เลือกเอาครับตัวใดก็ได้สูงประมาณ125นี่ละ สะดือครับเบิ้งตัวนี้ครับเครื่องดำสะดือแง้ม
เลิกครับหนาหวาน
เรามาตลอดนี่เด้องัวเราร้อนๆไล่ๆนี่ละแม่สาว คัดเราซื้อมาแล้วคัดงัวแล้วครับ
ครับผมประกันทุกอย่างครับ
เมื่อไม่มาต้องไปคัดเองครับนายห้อยคัดมาให้เรา จำนานไว้เลยครับนี่จะขายงัวไล่นี่แหละอยากได้แม่สาวรุ่นๆนี่ คุยเอาต่อเอา
ครับผม
ราคาคูถือลงอยู่บ่
ราคาคู่ก็ถือลงครับต่อรองได้มีรถส่งครับ
ตะการพืชผลติดเบอร์ในจักหน่อยครับ
ครับ 098-616-3396 ครับ
ครับโทรหาอ้ายแล้วเด้อ
ครับผม
กำลังสิมาเนาะงัวก็ได้ เอากำลังขึ้นเด้อครับด่วน ฝนเริ่มตกแล้ว
ฝนเริ่มตกหญ้าก็เริ่มป่ง
หญ้าเริ่มป่งอึ้งเริ่มออกน้ำใหม่เริ่มมี มาคือเก่าเดินนะครับ เขาก็จอดรถเพื่องรับเครื่องใหม่ๆขายงัวใดอย่าลืมผลไม้ใบเข่าเดินนะครับบักม่วงเฮิม
อันตัวไหนใบเข่าตัวไหนใบเข่า
แคนตาลูปเฮิม ฮะ
ตัวไหนใบ
น้ำแข็งตี้
โอ้ยน้ำแข็งใบเข่า
บรรยากาศโซนนี้นะครับงัวขุนมีจักหน่อยนะครับสำหรับงัวผูกับพ่อมีนะครับ บรรยากาศตลาดงัวว่าริน ก็ค่อนข้างคึกคืนอยู่นะครับราคางัวก็เริ่มมีขยับจักหน่อยแล้วเด้อนะครับราคาเริ่มขึ้น พี่น้องมีโอกาสอยากได้งัวก็อย่าลืมแวะมาครับวารินชำราบขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับคอมเมนต์ติชมได้เด้อนะครับ บรรยากาศกำลังอบอุ่นครับเหงื่อแตกละแดดมา ไปแล้วครับสวัสดีครับผม พ่อตะแกงหัวฟูนะครับเอามาให้ตัวมือนี่
เอามา3ครับ
เอางัวขุนมาส่งเถ่าแก่แล้วก็มาซื้องัวโค้งนำได้ซื้ออยู่บ่
ครับ ซื้ออยู่ครับแต่ซื้อบ่ได้
เป็นไงงัว
บ่มีตัวมักบ่ได้ลูกพี่
ขุนก็เลือกบ่เย็นนี่
เรียกแล้วเนาะ
ไหวว่ามันแขวดียำอาหารใดก็เอาแม่นบ่
บ่ได้สเปกก็บ่ได้ซื้อดิ
บ่
เออบ่แม่นดอกมันแพง
ตอนนี้ราคางัวขุนนะครับกำลังกระเตื้อง การซื้อขายตอนนี้กำลังสะพัดมื้อนี้ส่งไป3เนาะมื้อนี้
ครับ
ส่ง3ตัว
แม่นครับพี่
เดือนนี้ขายไปเท่าไหร่ก็ได้ยินข่าวว่าขายไป40ตัวแล้ว
โอ้ย10กว่าตัว
บ่
แม่น
บ่ทันพอได้เงินซื้อมีดโกนก่อน เราตัวบ่เป็นว่าจะให้เราตัวว่าราคางัวขึ้นแล้วก็โอ้ยมันเป็นยังไงอย่างนี้คือตัวเป็นมันขัดแย้งกับในใจว่าอย่างนี้
มันเอ้ยมันเป็นคนดีเนาะ
ว่า
แม่น
บอกว่าให้ปันราคางัวเนี่ยก็
ก็นอนบ่หลับแล้วเนาะ <chuckles> บ่ได้
ตามสภาพด้วยครับ
ครับ
ยังบ่มีหยังดีขึ้นครับ
ยังยากอยู่ครับพี่
ยังบ่มีหยังขึ้นครับขึ้นแน่ตั้งแต่แอลนี่
เออ ขึ้นอยู่ดอกยามเช้าแน่น้อยนึงปวดเหี่ยว
ช่วงนี้ราคางัวราคาควายก็กำลังขายดีครับได้เงินก็อย่าลืมซื้อ เงาะซอยรจนาน้ำเดินนะครับรจนามาขายเงาะ จักบาทละน้อง
100
ถุงละร้อย3 โล
จ้า
3 โลร้อยนะครับ เล่แล้วเงาะยังมาถอดรูปด้วยครับไปถอดอยู่เฮือน เงาะอีหยังล่ะน้อง
เงาะโรงเรียนค่ะ
โรงแรมบ่มีปะ เงาะโรงเรียนใหม่ๆนะครับ น้องเรามาขาย3 โลร้อยรวมถึงบักไฟน้ำบักม่วง ทุเรียนแม่นเบิดบ่พุ่น
จ้า
สุดพุ่นนะครับผลไม้พอได้กินอยู่ ไทยประกันชีวิตนะครับ นี่นะครับเพิ่นมาเปิดบูธอยู่นี่นะครับแจก
แจกกระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
สวัสดีค่ะ
เอาไปใส่น้ำไปเกี่ยวหญ้า ช่วงนี้มีโปรยังไงครับ
มีโปรค่ะทำทันทีแจกพัดลมเลยค่ะ16 นิ้วกับ18 นิ้วค่ะ
ห้วยไผอ่อนๆนี่ท่านใจด้วยสิเนี่ย
แม่นค่ะเย็นทันทีเลยค่ะ
ครับผมนี่คือโปรโมชั่นนะครับช่วงหน้าร้อนร้อนมาก นะครับ เฮ็ดประกันชีวิตแถมพัดลมไปเลยเอากระปุกกันดิ
ค่ะ แม่นค่ะ กระปุกไห้ค่ะกระปุกเอาไปแจกลูกค้าเขามาขอเบอร์โทรแลกเบอร์โทรกันก็ให้กระปุกไปเลยค่ะ
เอาไปใส่ปลาแดก
แม่นค่ะเอาไปใส่ปลาแดกใส่บักพริกใส่หยังก็ได้ค่ะ
ไปยังไหนมาตลาดนัดโคกระบือ
มันเสี่ยงมากๆ คือที่แน่นอนงัวมันแลนไปแลนมา มันเสี่ยงแห้งอ้าย
ต้องเฮ็ดประกัน
ต้องเฮ็ดประกันแต่ว่ามื้อนี้มาสวยแน่เพราะว่าพี่น้องอาจจะซื้องัว
แม่นค่ะ
อันเบิดแน่ละเงิน แต่ว่ามื้ออาทิตย์ก่อนมาตี 2เงินเป็นตะปอตะปออยู่ไผก็ได้
ครับผมเฮาเฮ็ดไทยประกันชีวิต
ค่ะ
ทำวันนี้คุ้มครองทันทีบ่
คุ้มครองทันทีค่ะ
คุ้มครองทันทีค่ะ
หมายความว่าเฮ็ดปุ๊บย่างเข้าตลาดงวดถืองวดเตะนี่
แม่น
คุ้มครองเลยค่ะเพราะ
คุ้มครองเลย
เบิดเข้มได้เลยค่ะ
ว่าเราส่งงานขึ้นสำนักงานใหญ่เลยค่ะพี่
โอ้ครับผม
ค่ะ
เฮ็ดปุ๊บงวดเตะเข้มได้ทันทีครับ
แม่นค่ะ
หำแตกเข้าเข้มอยู่ว่าหำแตก
หำแตกกะเข้ม้ได้ค่ะ
เข ม อันตราย